สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาการเชื่อมต่อกล่องรับสัญญาณ PSI S3 Hybrid กับทีวีเพื่อดู Youtube ไม่ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรง่ายๆครับ สิ่งแรกที่ทุกท่านต้องมีให้พร้อมก็คือกล่องรับสัญญาณของ PSI S3 Hybrid นะครับรีโมทนะครับ และก็ทีวีนะครับ ไม่มีทีวีอันนี้ดูไม่ได้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็เปิดมือถือปล่อย Hotspot เลยครับ ที่สำคัญนะครับ ให้ท่านโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า S3 Hybrid นะครับ ลงในมือถือของท่านด้วยให้พร้อมนะครับ แล้วก็ให้อัปเกรดนะครับ ในส่วนของกล่องรับสัญญาณ PSI ให้เป็นปัจจุบันล่าสุดด้วยนะครับ หลังจากนั้นใช้รีโมทนะครับ เลือกไปที่เมนูตั้งค่า Network นะครับ แล้วก็ทำการ refresh นะครับ เพื่อค้นหาสัญญาณจากมือถือของเราที่ได้ปล่อย Hotspot มาแล้วนะครับ เมื่อเห็นชื่อมือถือของเราปรากฏที่หน้าจอแล้วนะครับ ก็ให้เลือกเชื่อมต่อนะครับ หากต้องใส่รหัสผ่านก็ให้ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องแล้วกดเชื่อมต่อครับ หลังจากนั้นวางรีโมทและหยิบมือถือของเราขึ้นมาครับ เปิดไปที่แอปพลิเคชัน S3 Hybrid นะครับ เพื่อลองทำการเชื่อมต่อ Youtube ดูนะครับ หากมือถือหรือแอปพลิเคชันของเราฟ้องว่ายังไม่เชื่อมต่อ กดที่กรุณาเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ครับ เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จแล้วทีนี้ก็ดู Youtube ได้สบายใจเลยครับ
เราจะขึ้นเหนือไปให้ถึงแม่สายครับ น้ำมันเครื่องพุ่งออกมาเป็นสายเลย จะรอดไหมเนี่ย